ผลิตผลปีที่แล้วท่านเชื่อไหมครับว่ามันเกิดภัยแล้งได้สามสิบสี่ลูก
ครับ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
สามสิบสี่
ก่อนที่จะใช้
เวิร์นแพลนนี่แหละเวิร์นแพลนเนี่ยครับสามสิบสี่ลูก
พวกสามเกลอเวอร์แพนของเราเนี่ย ปีที่แล้วคุณพ่อกี่ต้นครับทุเรียนกี่ต้น
ห้าสิบกว่าต้น
ห้าสิบกว่าต้นได้ทุเรียนไปทั้งหมด
สามสิบสี่ลูก
อืม
อืม
นี้ช่วงรองลุยสวนนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันมาเที่ยวชมสวนกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนมากับใคร เดี๋ยวจะแนะนำนิดนึงนะคะ วันนี้เรามากับมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ค่ะนะคะ แล้วเราอยู่ที่สวนไหน เดี๋ยวอ่ะให้มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์เขาแนะนำแล้วกันค่ะ
ครับก็สวัสดีครั้งครับผมนิติเกษตรอินทรีย์ของบริษัท World Class Innovation จำกัดและผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์วันนี้เรามาติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์อีกครั้งครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งเรามาติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่สวนทุเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นของผู้ใดใครเป็นเจ้าของเรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมนายประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับ เป็นเจ้าของสวนเป็นประโยชน์ณวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ท่านรองประธานบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ และท่านเกษตร
อินทรีย์
อินทรีย์
มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ครับ
มิตรีเกษตรอินทรีย์นะครับ
ครับ
ได้มาลงสวนกันจริงๆ
ค่ะ
ได้เห็นของจริงนะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้เริ่มใช้จริงๆกับผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู ซี ไอ หรือสามเกลอเวิร์นแพนเนี่ยประมาณเดือนสิงหานะปีหกเจ็ดแล้วก็ใช้มาถึงปัจจุบันนี้แหละครับก็เห็นมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาว่าเออมันมันดีจริงนะ
อืม
หลังจากที่คุณพ่อได้ใช้ ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเราใช้มาต่อเนื่องเรื่อยๆ
ต่อเนื่องเรื่อยๆทั้งสามตัว
ทั้งสามตัวเลยไหมสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ย ใช้มาตลอดทั้งปี
ทั้งปี
แล้วปีนี้ผลผลิตเป็นไงคุณพ่อ
คือปีนี้นะมันเกินคาดที่มันเกินคาดมากไปกว่านั้นที่คิดไม่ถึงคือชีวภัณฑ์ของ
เกินคาด
ค่ะ
เวิร์นแพลน
อืม
ที่ผมพอใจมากที่สุดคือไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
อืม
ต่อผู้ปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ที่ภูมิใจมากๆและ
พ่อหมายถึงว่า
ชีวภัณฑ์
พ่อใช้ชีวภัณฑ์ของบริษัท
ที่ ใช่ครับที่
ดับเบิลยู ซี ไอ ด้วย
ครับ
หมายถึงว่าพ่อไม่ใช้ใช้เคมีอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ใช้ครับแต่ขอขอบอกนิดนึงว่าชีวภัณฑ์นึงมันมาใช้ช่วงหลังเพิ่งออกมา
ครับ อืม
ค่ะ
นะอันนี้
ใช่ใช่เราเพิ่งนำเข้า
ผมเนี่ยพยายามติดตามอยู่ทุกทุกทุกช่องทางเลยว่าเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะออกมาทีผม
อืมครับ
ผมเหนื่อยใจเหลือเกินผมลำบากใจเหลือเกินในเรื่องการฉีดคิดดูต้นทุเรียนสูงขนาดนี้จะไม่ลงบนหัวเราหรอครับ
อืม
อืม
ถ้าฉีดเคมี
อืม
ครับ
อันนี้ข้อเท็จจริงเลยพอได้ตัวนี้มาผมใช้เลยครับ
อ่า เห็นพ่อบอกว่ามาทำเนี่ยคือใครบอกอะไรใช้อะไรใช้มาหมดทุกอย่างเลยตลอด
โอ้โห
หมายถึงพ่อ
เก้าปีสิบปี
พ่อเกษียณแล้วใช่ไหม
เกษียณแล้วครับตอนนั้น
ถึงมาทำใช่ไหม
ถึงมาทำ
อ๋ออืม
แล้วก็ทำแบบว่าคือไม่รู้แหละใครบอกอะไรดีก็
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช้หมดใช้หมด
ไม่ไม่รู้มาใช้หมด
ไม่รู้
ทั้งเคมงเคมีทั้งอะไรใช้หมดเลย
ใช้หมด เงินเดือนได้มาสองคนบวกกันเนี่ยใช้หมด
แล้วเป็นไง
เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยคือ
ก็
เรียบร้อยคือได้ผลผลิตที่ไม่ตรงปกที่ที่
แล้วต้นก็เป็นอย่างที่เห็น
ที่ต้นอย่างที่เห็นนั่นแหละทุเรียนเมื่อก่อนเอาทุเรียนป่าละอูเอาเหมือนเหมือนรองแบบเนี่ยชิมวันนี้
อ่า
ครับ
แต่เสียดายว่าไม่ได้เก็บไว้เมื่อหลายปีก่อน
เราไม่ได้เน้นนะ
อืม
ป่าละอู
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 จริงๆดังมากเลยนะ
พื้นที่
อืม
พื้นที่มันได้สิ่งบ่งชี้เฉพาะทางภูมิศาสตร์มันอ่ยู่ที่นี่
พื้นที่ป่าละอูอ่ะเออ ใช
ตลอดเก้าปีสิบปีก็คืออย่างที่บอกคือหมดไปเยอะมากกับหลายๆตัวแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตได้ได้อย่างที่ต้องการเลย
หมดเยอะมาก ไม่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 ครับ
อืม
มาได้มีโอกาสพบเจอสามเกลอเวอร์แพนเราเมื่อประมาณสิงหาคมปีที่แล้ว
ผม
ใช้มาเต็มที่
เต็มที่ผมถึงบอกปีนี้ทำไมมีทุเรียนมากองหน้าบ้านเยอะจังวะ
อืม
อืม
เมื่อก่อนไม่มีอะ
เออ
ไม่เคยเห็นนะเอ้า
อืม
เห็นบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยสามสิบสี่ลูกแต่ปีนี้เป็นยังไง
โอ้โหปีนี้
ปีนี้ ได้เก็บเกี่ยวแล้วเป็นยังไงพ่อ
ผมว่าถ้าทั้งที่มันร่วงนะถ้าที่มันร่วงทั้งที่เหลืออยู่ที่รองแหม่มก็ได้ประจักษ์พยานอยู่แล้วเป็นตันแล้วครับ
บอกดิ เออ คือเกินเกินตันแล้ว
เกินแล้ว
เกินตัน
จากปีที่แล้วแค่สามสิบสี่ลูก
สามสิบสี่ลูก
ปีนี้ก็คือเกินตันแน่ๆไอ้พ่อบอกว่าเมื่อกี้คือรวมร่วง
เกินตัน
รวมร่วงด้วย
คือคือการร่วงของของพ่อที่ว่านี่เป็นเป็นร่วงร่วงแบบไหนร่วง
อ๋อถ้าแบบร่วงนะผมบอกได้เลยว่านี่ผมเก็บนะเดี๋ยวรองแหม่มต้องดู
คือคือมันครบอายุ
ครบอายุและปอกกินได้เลยลูกแค่แค่นี้
ไอ้ลูกร่วงเนี่ยนะ
ครับ
นั่นคือร่วงมาแต่ว่าใช้กินได้ขาย
กินได้กิน
เขา
ได้
ได้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สุกแล้วร่วง
สุกและร่วง
ตัดไม่ทันหรือไม่ทันตัดเหรอ
ตัด
ไม่ตัดไม่ทันไม่
ไม่ทันตัดหรือตัดไม่ทันเออร่วงซะก่อน
ไม่ทันได้ตัด เออไม่ทันได้ตัดพ่อบอกว่าผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะมากมายเนี่ยจากโอ้โหตันตันเพิ่มเป็นตันตันเนี่ย
อืม ตอนนี้ พ่อคิดว่าน่าจะได้สองตันด้วยซ้ำ
หลายร้อยลูก
เออใช่
รวมๆแล้วอ่ะทั้งร่วง
อืม
น่าจะถึงสองตันนะถ้าเราคิดให้ดีนะ
ด้วยนะ ใช่ค่ะ
ลงทุนไปกี่บาทพ่อประมาณ
ก็ผมว่าสัก
ประมาณ
สักสี่ห้าหมื่นนะประมาณนั้นมั้ง
อ่า
ลงทุนไปประมาณสี่ห้าหมื่น
ประมาณประมาณ
อ่าครับ
กับตระกูลตระกูลสี่เกอร์เวอร์แพน
คร่าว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  ครับตระกูลสี่เกลอนี่แห
ที่
<laughs> คือเพราะ
ละ
ใช่
ว่าพ่อไม่ใช้เคมีเลยนะครับไม่ใช้เคมียืนยัน
ไม่ใช่เอ้า ยืนยัน
มีแต่ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนแล้วก็สารชีวภัณฑ์
สี่เกลอแล้วอ่าสี่เกลอ
สารชีวภัณฑ์ปราบศัตรูพืช
ใช่
อของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเรา
ใช่ครับ
พ่อ พ่อพยายาม
ไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้น
พ่อพยายามใช้หมายถึงว่าพยายามฟื้นฟูอยู่ตอนนี้เนาะ
ฟื้นฟูครับ
ช่วง ช่วงฟื้นฟูก็คือให้ลูกด้วยนะ
ใช่ครับใช่
อ่า
นี่นะครับนี่คือเสียงจริงๆของ
ชัดเจนครับ
เกษตรกร
อืม
ผมยังเป็นคนของแผ่นดินอยู่ยังรับเงินเดือนของพี่น้องประชาชนอยู่ผมไม่โกหกแน่นอน
นี่นะครับ
อ้าว
อืมใช่ค่ะ
นี่ชัดเจนนะครับ
โกหกไม่ได้ครับโกหกไม่ได้
อย่างที่พ่อได้บอกไปว่าพ่อ จะใช้แต่อินทรีย์
อืมใช่
แน่นอนครับ
พ่อจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นต้นแบบ
เป็นตัวอย่างตัวต้นแบบ
ต้นแบบเป็นต้นแบบ
ต้นแบบให้กับ
พี่น้องเกษตรกร
พี่น้องเกษตรกร
แถวนี้เลยขึ้นมานำร่อง
แถวนี้แหละ
ใน
เลยเนาะ
ป่าละอู
นำร่อง
อืม
นะเพราะว่า
ให้ต้นไม้เขาตอบโจทย์
ใช่
ก็คืออยากอยากให้ทุเรียนหมอนทองป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่เป็นอินทรีย์นะพ่อเนาะเป็นทุเรียนชีวพันธุ์ทุเรียนอินทรีย์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับนี่นะครับนี่คือการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนะครับแล้วก็เสียงตอบรับจากเกษตรกรผู้ที่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวอร์แพนจริงๆและนี่คือเจตนารมณ์ของบริษัทเราครับที่ต้องการให้แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองจริงๆนะครับ ไม่ ต้องพึ่งพาอาศัยกับเคมี แล้ววันนี้บริษัท World Class Innovation ของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปณิธานของท่านรองแล้วก็ท่านประธานบริษัทนะครับที่อยากให้ความเป็นอินทรีย์ก่อให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดผลผลิตกับพี่น้องเกษตรกรจริงๆสามารถที่จะลดต้นทุนได้จริงๆสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้จริงๆจากการใช้
ใช่ค่ะ
อินทรีย์นะครับวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณพ่อประโยชน์นะครับที่ได้เปิด
ครับ
สวนทุเรียนหมอนทองนะครับป่าละอูทุเรียนป่าละอูนะครับให้เราได้มาเก็บเกี่ยวเขาเรียกว่าผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนต้องขอขอบคุณไว้ณตรงนี้นะ
ครับ ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อค่ะ
นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรายังจะมี นะทีเด็ดอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับด้วยผลงานของสามเกลอเวอร์แพนของเรานะครับวันนี้ผมแล้วก็ ท่านรองประธานธิตารีหอมจันทร์นะครับผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์และคุณพ่อประโยชน์พรหมสุวรรณ
แล้วก็คุณพ่อค่ะ
ครับ
ทุเรียนหมอนทองป่าละอูวันนี้เราก็ต้อง ขอลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวไปชม ต้นที่ใกล้ตายแล้วฟื้นคืนมาวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ
สามเกลอเวิร์แพน
สามเกลอเวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เฮ้